สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะสร้างมั่งนะครับผม ก็เราไปโม้กันเกี่ยวกับเรื่องห้องเครื่องมาก็ หลายคลิปแล้วเนาะ วันนี้ก็เลย พามาเยี่ยมนะครับผมในห้องห้องหนึ่งนะครับที่สำคัญ มากๆนะครับผมสำหรับเรืออีก ที่หนึ่งเลย นั่นก็คือ ตามตัวหนังสือเลยครับผม Steering Gear นั่นก็คือหางเสียนั่นเองครับผม เรือลำนี้ใช้ระบบควบคุมทิศทางด้วยหางเสือนะครับผม อ่ะหางเสือของเขาเนี่ยใช้สองกระบอกนะครับผมซ้ายกระบอกหนึ่ง อ่ะฝั่งนี้ ขวากระบอกหนึ่งนะครับผมใช้สองกระบอกนะครับผมแต่ใช้แกนเดียวนะครับ สองกระบอกใช้แกนเดียวร่วมกันนะครับผมคือฝั่งนี้สมมติฝั่งนี้ ฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยมันหดเข้าปุ๊บ มันหดเข้ามาฝั่งนี้ใช่ไหมไอ้ฝั่งนี้มันจะมันจะยืดออกตืดอ่ะ อันนี้หางเสียนะครับผมใช้ควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับนี่ อ่าปั๊มไฮดรอลิกเขานะครับเป็นแบบปั๊มนิ้วนะครับใช้ปั๊มนิ้วสองตัว เจ้าตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ อ่ะมันก็ไม่เอ่ย เจ้าตัวหนึ่งนะครับผมปั๊มนิ้ว <laughs> เขาเรียกกันว่าปั๊มนิ้วเพราะว่าข้างในชิ้นส่วนประกอบของเขาเนี่ยเป็นนิ้วนะครับผมเป็นนิ้วเป็นลูกสูบนิ้ว แล้วก็เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้วินนะครับวินก็คือคว้านคว้านท้ายเรือคว้านท้ายเรือของเขาก็ใช้ระบบไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับผมไฮดรอลิกซ้ายกับขวานะครับผมใช้สองตัวเลย ก็ใช้งานหลักนะครับผมหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งก็สำรองนะครับผมเผื่ออุบัติเหตุ เผื่อมันชำรุดนะครับผมว่าง่ายๆก็มีสำรองใช้สองตัวนะครับผมปั๊มไฮดรอลิกหางเสือก็เหมือนกันนะครับผมมีสองตัวครับผมซ้ายขวาก็ ผลัดกันใช้ทีละตัวนะครับผม อ่ะมาพามาชมกันนะฮะห้องนี้ห้องไม่ใหญ่นะครับห้อง ก็ ไม่ถือว่าใหญ่นะครับผมแล้วก็ไม่ถือว่าแคบเท่าไหร่นะครับผมระบบ Emergency เจ้าตัวนี้เห็นรูปพังงาเนี่ยเขาเรียกว่า Emergency Steering Gear นะครับผมหรือ ระบบถือท้ายด้วยมือนะครับ ด้วยมือยังไง ทางทางเขาบางท่านอาจจะงงเอ้าอยู่บนสะพานเดินเรือเขาก็ถือท้ายด้วยมืออยู่แล้วเนาะแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ถือท้ายด้วยมือยังไง อ่าถ้าคนถ้าระบบถือท้ายอยู่นู่นนะครับผมมันขัดข้องเขาก็จะมาถือท้ายที่ตรงนี้หรือในกรณีที่เครื่องปั่นไฟดับนะครับผมไม่มีไฟฟ้ามา ขับปั๊มไฮดรอลิกนะครับผมเขาก็ อ่าจะใช้ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมขับแทนนะครับผมแล้วก็เขาจะมีวิทยุมีโทรศัพท์นะครับคอยคุยคุยกันอยู่ตลอดเวลานะครับผมหรือพูดง่ายๆเจ้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นปั๊มมือนั่นเองนะครับผมมีระบบกลไก การใช้งานนะครับผม ก็ หน้าที่ของลูกเรือนะครับผมฝ่ายห้องเครื่องนะครับผมทุกทุกคนนะครับผม ต้องสามารถใช้งานเจ้าตัวนี้เป็นนะครับผม เน้นเลยทุกคนทุกตำแหน่งนะฮะต้องใช้เป็น อุปกรณ์ Emergency เนาะสำคัญมากนะครับผม แล้วก็อะไรอีกเอ่ยอ่าเขาใช้ระบบไฮดรอลิกมันก็มีแค่นี้แหละห้องหางเสือนะครับผม มีอะไรอีกไหม <laughs> อ่ะแค่นี้แหละห้องหางเสือนะ มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับผมเกี่ยวกับระบบ หางเสือหรือระบบถือท้ายนั่นเองนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ละกันครับผม จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ